ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน่อไผ่ไร่เนาะเป็นหน่อไผ่ไม้เป็นไม้ไผ่ขนาดเล็กครับผม ไม้ไผ่ประมาณขนาดประมาณสักนิ้วกว่าไม่เกินสองนิ้วครับผมนิ้วถึงนิ้วครึ่งนี่แหละครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่พุ่มทรงไม่สูงมากส่วนมากก็เอามาทำพวกไม้ปักพริกปัก ปักพริกปักอ่าใช้งานในงานเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นบางส่วนอย่างเงี้ยครับงานขายเล็กๆเนาะ ส่วนมากก็จะเน้นกินหน่อหน่อนี้บรรดาหน่อที่ว่าอร่อยที่สุดก็คือหน่อตัวนี้แหละครับเนี่ยมันจะเหนียวแล้วนุ่มเนาะ ที่ว่าคนนิยมทานกันนะคือหน่อไร่หน่อไผ่ไร่นี่นะอัดปิ๊บทำหน่อไม้ทำได้คล้ายๆกับไผ่ลวกนั่นแหละครับ มันมีอยู่หลายๆหน่อคือการที่ว่าพี่ๆเขาจะทำหน่อ ทำหน่อขายอย่างเงี้ยเนาะปลูกไผ่เพื่อเอาไปขายลำ อย่างเงี้ยครับผมนี่พี่ๆเขาก็ใส่ ขัด ตัดแล้วก็ส่งส่งมีมีคนรับซื้ออยู่อย่างเงี้ยเนาะเอาไปต้มขายบ้างเนี่ยครับผมเนี่ยกระสอบนึงก็ประมาณสักสี่สิบโลได้ครับเนี่ยกระสอบหนึ่งนะ อืม วันหนึ่งทำสักสองสามกระสอบ เนี่ยครับผมอยู่ที่เราปลูกเยอะปลูกน้อยเนาะ พี่ๆขยันอยากได้เยอะก็ปลูกเยอะๆอ่าปลูกได้ต้นสองต้นเราก็ไม่พอขายเนาะ เราเก็บทุกวันอย่างเงี้ยครับผม การที่เราจะทำหน่อต้มหน่อขายหน่อทุกเก็บรายได้เรามีทุกวันเราอยู่ที่ว่าเราจะเริ่มขายตรงไหนการที่เราพี่ๆจะปลูกไม้ไผ่เนี่ยมันต้องเริ่ม กระบวนการตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หน่อไปเลยนะณปัจจุบันเลยนะ แล้วก็คัดลำสวยๆไว้เนาะ ลำที่มันไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเป็นหน่อซะ เนี่ยเอาทำเป็นหน่อเอาเอามาขายเราจะแปรรูปก็ได้หรือเอามาทำเป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้แขวนอย่างเงี้ยถ้าเรามันเยอะเกินไปพี่ๆก็เราก็เอาเอาไปขายตามท้องตลาดอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีแม่ค้าพ่อค้ารับซื้อกันอยู่อย่างเงี้ยครับผม อ่าอ่ากิโลหนึ่งก็เป็นบางช่วงนะ ที่เห็นที่ว่าถูกสุดก็โลละสิบห้าบาทครับที่เห็นเห็นซื้อขายกันเนี่ยนะสิบห้าบาทบ้างสิบบาทบ้างเงี้ยครับมันอยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะเอาประมาณไหนเนาะ ถ้าเป็นหน่อหน่อมันหน่อทุกอย่างมันกินได้หมดนะครับผมมีอันนี้จะจะต้องต้มก่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าอ่าอยู่ที่พื้นที่และพื้นเพที่ว่าเขาชอบกินอะไรเนาะ อย่างกับภาคกลางนี่จะเรียกว่าหน่อไม้คายเปล่าครับ อันนี้เราขัดเรียบร้อยแต่งเรียบร้อยรถเป็นหน่อไผ่ไร่อย่างเงี้ยเนาะ มีไผ่ไร่ไผ่บงหวานไผ่สร้างหมุนสร้างนวลไผ่ลวกไผ่ทุกอย่างกินหน่อได้หมดเลยนะครับผมเนี่ย อันนี้ที่เขาก็เก็บเดี๋ยวก็เอาไปส่งให้กับแม่ค้าวันหนึ่งก็ อ่าอันนี้ก็น่าอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบโลได้มั้งเนี่ย หกสิบโลได้เนาะ
ประมาณหกสิบกิโล
ครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยวันนี้นะที่เขาได้ประมาณหกหกหกสิบกิโล เก็บหน่อนะครับวันหนึ่งนะหกสิบเจ็ดสิบ กิโลเนี้ยวันหนึ่งมันก็มีรายได้อยู่ทุกวันเนาะแล้วหน่อนี่มันจะหน่อหน่อนี้ก็จะเริ่มออกตั้งแต่เดือนไหนมาแล้วเนี่ยสองหลายเดือนแล้วนะ ตั้งแต่เดือนอ่ากรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยหน่อมีเราไม่มีผลผลิตเก็บเกี่ยวได้ถึงสี่เดือนเลยครับผมเนี่ยจะหลังจากสี่เดือนเราก็มา ทำพวกการขยายพันธุ์ก็ได้ หรือว่าพี่ๆไม่ถนัดในเราก็เอามาแปรรูปในงานนั้นก็ได้ แปรรูปเป็นพวกงานเฟอร์นิเจอร์ งานโครงสร้างเงี้ยงานปักพริกปักหอย เป็นไม้สารพัดประโยชน์นะครับ ที่ว่าเราควรจะปลูกเก็บไว้ได้เนาะถ้าเราขายทั้งหน่อใช้ทั้งลำอย่างเงี้ย เป็นไม้ปักพริกปักหอยปักค้างถั่ว จะใช้ตัวนี้เยอะมากเลยครับผมตัวนี้นะที่ทำทุกวันที่ว่าทำถั่วถั่วฝักยาวอย่างเงี้ยอ่าก้ามะเขือเทศอย่างเงี้ยสามารถใช้ไผ่ตัวนี้แหละครับเราก็เอาหลักเราเอาไปกินหน่อเนาะกินหน่อด้วยใช้ลำด้วยเป็นไม้ไผ่สูงประมาณสักห้าเมตรหกเมตรเนี่ยแหละครับเป็นลำเป็นต้นไผ่ที่มันไม่สูงมากต้นเล็กหน่อยอย่างเงี้ยครับผมโอเคพี่ๆอยากได้ก็ลองมาดูเนาะ อ่าเบอร์ไอ้ที่บ้านผมนั่นแหละครับมีมีทุกวันอะ อยากได้ก็อยากได้เอาไปทำขายก็ได้อยู่ที่พี่ๆเขานะลองลองเอาไปดูก็สั่งมาได้เนาะมีชาวบ้านและชุมชนที่นี่เขาก็เอากันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเนาะอ่าก็เก็บเก็บเก็บมาบางพี่บางคนก็สั่งทีละตันสองตันห้าร้อยโลสองร้อยโลอย่างเงี้ยครับผมก็ต้มขายกันอย่างกับพี่คนหนึ่งที่บ้านนี่ก็ต้มขายวันละประมาณตันกว่าครับผมเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวก็เอาไปส่งขายละอ่าได้ตังค์ละจบละอย่างเงี้ย คือถ้าเราพี่ๆคนไหนชอบเนาะในการทำหน่อไม้นะก็ลองเราลองศึกษาดูคนคนที่จะปลูกไผ่อย่างเงี้ย เราถามว่าสบายไหมมันก็ไม่สบายนะเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยอยู่นะ แต่ว่ามันก็เราก็พอมีรายได้อยู่แถวบ้านนอกมีปลูกปลูกสวนปลูกอะไรไว้อย่างเงี้ยครับผม ทำไม้แก่ๆมาแล้วก็ทำ ผลิตภัณฑ์อยู่หลายๆอย่างครับผมนี่ อันนี้ อ่าอันนี้ก็ถ้าไม้แก่แล้วไม่รู้ทำอะไร นะแปรรูปเลยอ่า อ่า
ของร้านอาหาร
อ่า อันนี้ก็ส่งทำส่งร้านอาหารเป็นไม้แก่ละขอดูสักชิ้นหนึ่งได้ได้ได้เปล่าครับ อ่าอันนี้ไปพี่ๆเขาสั่งทำเอาไปทำเป็นร้านอาหารนะแล้วก็ขายแค่สามสิบบาทอย่างเงี้ย พี่ๆคนไหนอยากทำก็เอาใส่อาหารบรรจุขายนะครับผมอ่าขอขอวางดูหน่อยเนาะ นี่อันนี้ล้างเรียบร้อยละ อ่าอันนี้ไปเอาไปในร้านอาหารใส่กระบอกปลาที่เอาไปห่อฟอยล์นะห่อฟอยล์แล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยเนาะเป็นงานไม้ไผ่อย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาอันนี้เป็นเป็นฝาปิด เออเรียบร้อยละเนี่ยเสร็จแล้วก็ได้ตังค์ละ อยู่ที่ว่าไม้ไม้ไม้แก่ไม้อ่อนนะขอโทษ อ่าเนี่ยครับผม อ่าคนไหนที่ว่าชื่นชอบ ตามในแม่ที่พี่เอาใส่ปลาเผาปลานู่นปลานู่นปลานี่ ได้หมดนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะชื่นชอบในงานประมาณไหนนะครับผมนี่ก็ผลิตภัณฑ์จะว่าว่าไม้ที่มันแก่แล้วนะครับผมโอเคนะครับขอบพระคุณครับ